สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเอกสารนะครับที่สำหรับท่านที่สนใจเป็น ตัวแทนนะครับหรือว่าเป็นนายหน้าประกันภัยรถยนต์นะครับหรือว่าเป็นสมาชิกซื้อใช้นะครับก็ควรจะต้องรู้นะครับว่าเอ๊ะประกันภัยรถยนต์หรือว่าพรบที่เราทำไปทุกๆปีเนี่ยมันมีเอกสารอะไรบ้างนะครับเอกสารก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม ประมาณ สามสี่ อย่างนะครับก็จะมีดังนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ อย่างแรกนะครับก็คือพรบนะครับพรบเนี่ยเป็นสินค้านะครับที่เราสามารถขายได้นะครับหรือว่าใครเป็นสมาชิกที่แบบเป็นซื้อเองนะครับก็สามารถซื้อใช้ได้ในราคาถูกพิเศษเลยนะครับ ในส่วนของพรบนะครับก็จะมีแจ้งไว้นะครับว่าชื่อที่อยู่อะไรนะครับทะเบียนอะไรเลขตัวถังอะไรนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับปกติทั่วๆไปก็คือเราจะใช้ตรงนี้นะครับเนี่ยตัดข้างล่างไปนะครับเขาเรียกว่าหางพรบเนาะเอาไปต่อภาษีนะครับเดี๋ยวส่วนของใบภาษีนะครับหรือว่าป้ายวงกลมที่เราเรียกกันติดปากนะครับก็เดี๋ยวจะมีให้ดูด้วยเหมือนกันนะครับอีกอันนึงนะครับอันนี้กฎหมายบังคับนะครับนี่อันนี้กฎหมายบังคับนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับกฎหมายไม่ได้บังคับนะครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะทำอยู่แล้วนะครับก็คือประกันภาคสมัครใจนะครับประกันภาคสมัครใจคืออะไรประกัน ภาคสมัครใจก็คือประกันชั้นหนึ่ง สอง สาม สองบวกสามบวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็คือเอาไว้ในการคุ้มครองนะครับความคุ้มครองแต่ละแบบเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีให้ดูนะครับว่าคุ้มครองอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ นี่นะครับวิธีการสังเกตง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าเป็นประกันภาคสมัครใจนะครับเขาจะมีเขียนตรงนี้ครับไม่รวมพรบนะครับ เท่าที่เคยใช้มาหรือว่าที่ทำทำอยู่นะครับก็จะให้ลูกค้าดูตรงนี้จะง่ายสุดนะครับก็คืออันพี่เอาเอกสารที่มันเขียนว่าไม่รวมพรบครับ ก็จะเป็นหน้าตารางกรมธรรม์เดิมนะครับก็คือตัวนี้เนาะเขาก็จะมีราคาบอกไว้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคาก็แตกต่างกันเยอะ เพราะว่าถ้าเป็นพรบรถเก๋งเนาะอันนี้เป็นพรบรถเก๋งก็คือราคาหกร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ หกร้อยสี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นประกันเนี่ยก็ อันนี้น่าจะเป็นอ๋ออันนี้กระบะนะครับ ก็ประกันเนี่ยก็มีตั้งแต่หมื่นถึงหลายๆหมื่นเลยนะครับเพราะว่าแล้วแต่รุ่นแล้วแต่เบี้ยแล้วก็ความเก่าใหม่แล้วก็ตัวของทุนประกันด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็คือราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ วิธีจะ เวลาที่เขาถามบอกว่าเออขอหน้าตารางกรมธรรม์เดิมด้วยก็ดูอันที่มันไม่รวมพรบนะครับแล้วก็ดูวันหมดอายุตรงนี้ นะครับว่าเป็นปีที่แล้วนะครับไม่ใช่ปีนี้ถ้าเป็นปีนี้ก็แสดงว่าทำไปแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเอกสารอันอื่นต่อกันนะครับ อีกอันนึงก็คือสำเนาทะเบียนรถนะครับในกรณีนะครับที่ ที่เราหาอันนี้ไม่เจอเนาะ หรือว่าหาอันนี้ไม่เจอนะครับเขาก็จะบอกพี่ขอสำเนาทะเบียนรถหน่อยสำเนาทะเบียนรถก็คือตัวนี้นะครับก็คือรายสำเนารายการจดทะเบียนนะครับบางคนก็เป็นเล่มบางคนก็เป็นแผ่นในกรณีถ้าสมมุติว่าจัดผ่านไฟแนนซ์เนาะยังมันยังผ่อนไม่หมดหรือว่ายังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะให้เป็นแผ่นมาเพื่อเอาติดรถเอาติดรถไว้ก่อนนะครับก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับทะเบียนอะไรจดที่จังหวัดไหนนะครับเป็นประเภทไหนรถยนต์นั่งไม่เกิน เจ็ดคนอย่างเงี้ยนะครับยี่ห้ออะไรแบบอะไรนะครับสีอะไรนะครับที่ใช้ข้อมูลกันจริงๆเลยก็จะมีแค่นี้นะครับ ทะเบียน จดทะเบียนเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จังหวัดอะไรนะครับแล้วก็เลขตัวรถนะครับ เท่านี้เองนะครับเลขเครื่องไม่ค่อยได้ใช้นะครับสำหรับผมเท่าที่ผมส่งงานมาเนาะ แล้วก็ส่วนของรายการจดทะเบียนนะครับเขาก็จะมีบอกอีกนะครับอีกหน้าหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของ เจ้าของรถนะครับก็เป็นกรรมสิทธิ์เป็นลำดับที่หนึ่งคือใครเป็นใครเป็นชื่อนะครับถ้าสมมติว่าต้องการชื่อเจ้าของหรือว่า เลขที่บัตรนะครับก็สามารถส่งจากตรงนี้ให้ดูได้นะครับแล้วก็ที่อยู่อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถดูได้เหมือนกันเนาะ โอเค ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกอันนึงก็คือรายการเสียภาษีนะครับในกรณีถ้าสมมุติว่ารถเราติดไฟแนนซ์อยู่หรือว่าจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับ แล้วก็อายุไม่เกินเจ็ดปีนะครับเราไม่ต้องตรวจสภาพเนาะ แล้วก็อะไรอีกนะ อ๋อจะมีความเข้าใจผิดว่าถ้าไม่มีเล่มนะครับต้องให้เขาต่อทะเบียนให้นะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่จริงนะครับก็คือเราสามารถใช้ สำเนาพรบกับสำเนาทะเบียนรถนะครับเพื่อดำเนินการต่อภาษีได้เลยนะครับหรือว่าจะให้ทางโบรกเกอร์ดำเนินการให้ก็ได้นะครับแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายแต่ก็ส่งให้ฟรีนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะส่วนต่อไปนะครับอันนี้นะครับป้ายภาษีรถยนต์ รถทุกคันนะครับต้องซื้อพรบก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาต่อภาษีนะครับเพราะว่าถ้ามาต่อภาษีเลยไม่ซื้อพรบเนี่ยเขาไม่ให้ต่อนะครับเนี่ยเป็นข้อดีนะครับของธุรกิจก็คือว่า เราขายพรบได้เนาะรถทุกคันจำเป็นต้องใช้นะครับพรบ เหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่าส่วนลดไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องทำพรบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาต่อภาษีนะครับ หลายๆท่านนะครับหรือว่าทีมงานหลายๆท่านเนี่ยก็รับต่อภาษีเหมือนกันแต่ว่าเป็นรถอายุไม่เกินเจ็ดปีนะครับก็คือไม่ต้องตรวจสภาพนะครับก็มีวิธีบอกเหมือนกันนะครับว่ามีวิธีการไปต่อภาษีให้ลูกค้ายังไงคิดค่าบริการเท่าไหร่นะครับปกตินะครับถ้าสมมุติว่าใครติดไฟแนนซ์อยู่เนาะแล้วเขาจะมีใบส่งมานะครับก็คือจะราคาเต็มเลยเนาะค่าต่อพรบเท่านี้บาทค่าดำเนินการต่อภาษีเท่านี้บาทค่าส่งเท่านี้บาทนะครับเราก็สามารถเอาไปบวกได้เหมือนกันเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นเอกสารที่ใช้บ่อยๆนะครับที่ ที่ควรจะรู้จักเนาะนี่ สำหรับใครนะครับที่ยังสงสัยอยู่เอ๊ะ ต้องทำยังไงนะครับก็ลองเข้าไปดูที่เว็บนี้ได้นะครับเจ็ดสองสี่ทีมนะครับ ซึ่งจะบอก วิธีการทำธุรกิจนี้นะครับว่าคุณสามารถขายพรบประกันภัยรถยนต์ได้นะครับแล้วก็ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ต้องห่วงเนาะเพราะว่าผมมีอบรมให้นะครับมี support ให้หลายๆอย่างเลยนะครับก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือว่าไลน์มาสอบถามกันก็ได้นะครับผมก็ยินดีตอบให้นะครับว่า เอ๊ะถ้าเช็คแบบนี้ทำยังไงอะไรยังไงนะครับสามารถทำได้นะครับแล้วก็มีปัญหาสงสัยก็คุยกันได้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับหวังว่าเพื่อนๆแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับจะเข้าใจว่า เอกสารแต่ละประเภทเป็นแบบไหนนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเนาะเราเพิ่งทำไม่ซีเรียสนะครับเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก็ชินนะครับแล้วก็ เก่งไปเองนะครับแล้วก็มาพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ